สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ห้อง Captain NINJA CT ครับวันนี้ผมจะมาหาของป่านะครับทุกคนดูสิครับผมอยู่ในป่า วันนี้ผมมาทำหน้าที่หาของป่านะครับไม่รู้ว่าผมทำได้หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวก็จะเริ่มไปหาของป่ากันเลยนะทุกคน โอเคไปกันเลยทุกคนครับนี่ครับต้นเดือยป่านะครับดูสิครับ มันคือต้นเดือยป่าด้วยมันอยู่กลางป่าทุกคน นี่ มันกินได้ทุกคน ไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังอ่ะครับ ไม่แน่ใจ เรียกเต็มต้นไปหมดเลยครับลูกเดือยป่า เอาล่ะครับเราไปหาของต่อไปกันเลยนะครับว่าจะเจออะไรอีกมั่ง ไปกันเลย ทุกคนครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าใต้ต้นของเนี่ยมันมีตัวอะไรมั่งอ่ะผมไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรมั่งครับเดี๋ยวผมก็จะดึงออกให้ทุกคนดูนะมันมีอะไรมั่ง เอาดึงออกมา เออคนเอ้ยไม่ได้คนดินออกมาเต็มเลยจะนักเอาอย่างนั้น ฮ่ากลัว เออนี่ไง มันอาจจะมีปลาหรือปูก็ได้ นี่ตามซอกนี่ เออดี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  อ่ะเดี๋ยวผมจะยกให้ครับทุกคนมีจะมีอะไรไหม ไม่มีอันต่อไป เออ อุ้ยแข็งอ่ะ ให้พลังอย่า อุ้ย นี่อย่า เอาคน ไม่มี <laughs> ล่ะครับทุกคนเดี๋ยวผมยกเดี๋ยวจะยกก้อนนี้นะครับทุกคน ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เห็นไหมทุกคนไม่มีอะไรไหม เดี๋ยวค่อยขยับนี่ค่อยออก อาจมีปลาซ่อนก็ได้ทุกคน อืม มีไหมอ่ะ มันไปแล้วไหมอ่ะ ถ้าไม่มีผมไม่เอาผมจะไปแล้วแหละ ปลาไหลไปแล้ว เออสบายเย็นมากเลยทุกคน ทุกคนคาดเราเล่นมากมากแล้วครับเราไปหาของป่าต่อแล้วครับทุกคน นี่ ว้า ทุกคนทุกคนครับทุกคนเห็นข้างบนไหมครับผมเจอกล้วยป่าด้วยครับ แต่ผมดูว่ามันน่ากินไม่ได้ครับผมลงไปหาอันอื่นดีกว่ามันอาจจะมีก็ได้อันที่กินได้ ทุกคนครับผมเห็นดอกไม้อะไรไม่รู้ครับเป็นดอกไม้อะไรไม่รู้สวยมากเลยครับมันเป็นสีชมพูอ่ะรักนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นกล้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือน ไม่รู้ว่าต้นอะไรทุกคนถ้าถ้าใครรู้ก็อย่าบอก พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันคือต้นต้นดอกไม้อะไรครับผมไม่รู้เหมือน เดี๋ยวผมเก็บไว้กันนะครับทุกคน ทุกคนครับผมเจอกล้วยป่าแล้วครับนี่ครับไอ้เหลืองเนี่ยมันสุกแล้วครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนครับกล้วยป่าไปกินได้นะครับ กล้วยป่าเนื้อของมันมันจะน้อยมากเลยครับทุกคนแต่ว่าเม็ดของมันอ่ะมันเยอะมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมมันจะให้ตากล้องเอากล้วยลงมานะครับทุกคน ได้ครับกล้วยป่าครับเดี๋ยวผมจะกินให้คนดูนะครับ นี่ครับเหมือนที่ผมยังบอกนะครับเนื้อมันจะน้อยแต่เม็ดมันจะเยอะนะครับทุกคน นี่เนื้อมันน้อยมากเลยดูเม็ดดิครับโอ้โหดำไปหมดเลย เม็ดเยอะครับ เม็ดเยอะมาก โอ้คิดว่า โอ้โห เม็ดเยอะมาก อืม อืมอร่อย หวานหวานเลย มันหอมหอมอร่อย เหมือนกล้วยอะทุกคนแต่ว่ามันหวานอืม กินยากนะมันเม็ดเยอะมากเลย กินยากนิดหนึ่งเพราะเพราะว่าเนื้อมันน้อยอะครับซึ่งเม็ดมันเยอะอะมันก็กินยากหน่อย แล้วว่าถ้าเราหลงป่าครับทุกคนแล้วเราเจอกล้วยเนี่ยเราสามารถเก็บมันมากินได้นะครับเก็บไว้กินประทังชีวิตครับทุกคน นี่ครับผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อืมอันนี้มันคาดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเราค่อยวางไปที่ก้อนหินนะครับเดี๋ยวให้สตาร์มันมากินนะครับ เอาไว้ไหมสึกอะไรขึ้น อะไรขึ้นหัว ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้วครับทุกคนหาของป่าแล้วนะครับทุกคนไปก่อนนะครับ